โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการติดตั้ง Net Farmework นะครับ สามจุดห้า สำหรับ Windows สิบ นะครับผม ไปแบบรีบเลยนะครับผม อ่าไปที่โฟลเดอร์แล้วกัน
บอกเที่ยวจ่ายเดียว
เอาโฟลเดอร์ที่คุณติดตั้ง Windows ไว้นะครับผม ผมไปนี่
ตัดรอบนึงตัดรอบนึงไง
โอเค
ตัดรอบนึงแล้วเพิ่งปลูก
โอเคเดี๋ยววันนี้ทิ้งก่อน
ถ้าจ่ายรอบนึงก็สองพันสาม
ผมไปอ่าไปหาไฟล์ Windows ตัวเองนะครับผม ก็เป็น Windows สิบ นะฮะ คลิกขวาหนึ่งทีครับ ไปที่กดตรงนี้ โอเค จะเป็นการจำลองไดรฟ์ขึ้นมา จำไว้ด้วยนะครับว่า ดี วี ดี เราไดรฟ์อะไร ไดรฟ์ F ต่อไปก็ไปคลิกขวาเพื่อที่ไปหา Commod Admin นะครับผม
สามเดือนที่ผ่านมา
โอเคครับผม ต่อมาก็
จ่ายล่วงหน้าไปแล้ว
ก๊อปโค้ดนะครับผม โค้ดที่ผมจะวางไว้ใต้คลิป โอเค ไปดูตรงเนี้ย คือตรงนี้คือไดรฟ์ที่เราเมื่อกี้ ดี วี ดี ไดรฟ์อะไร จำไว้
ตอนแรกตอนแรกผมจ่ายไปหมื่นค่าเครื่องหมื่น
Copy ไปครับ ไปแล้วก็ไปวางครับ Ctrl V หนึ่งครั้ง เช็คดู โอเค ตรง กด Enter เลยครับ
มาสามเดือนแรกที่ผมไม่จ่าย
รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ
ผมจ่ายมาสอง
โอเคนะครับ เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปผมก็จะไปพาไปดู
จ่าย
ว่าโปรแกรมเนี่ยมัน เข้าหรือยัง
ก็จ่ายมันมันไม่จริงนะ
โอเค โอเคครับ โปรแกรมสามารถใช้ได้ปกติแล้วครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากการติดตั้งโปรแกรม